เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอยเก้าคุณผู้ชมนะมา วันนี้เรา bet กี่บาทดีอะนะคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว อันไหนวะ อันนี้อ๋อโอเค สิบสองบาทเหรอ ยี่สิบบาทเหรอแปดร้อยเนี่ยนะ ให้ตายเหอะนะแปดบาทแล้วกันนะคุณผู้ชม เอามาแปดร้อยก็ bet แปดบาทไปนะ <laughs> มาคุณผู้ชมเปิดตัวได้สวยงามนะคุณผู้ชมมา วายมาเป็นตับเลยนะคุณผู้ชมขนาดนั้นนะ หวังว่าเข้าฟรีจะมาแบบนั้นนะคุณผู้ชมนะ ไม่เอาอะไรมากนะ แค่วายเรียงกันหนึ่งสองสามแค่นี้นะพอใจแล้วคุณผู้ชม <laughs> แม่ เฮ้ยเก็บคิวกับวายไปนะคุณผู้ชมสวยงาม โอ้ย เฮ้ยตะเกียงโอ้โหตะเกียงมาแตกด้วยตัวเองว่ะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม พูดพูดซ้ำทำไมฮะพูดซ้ำทำไมไม่เข้าใจมา โอ้ scatter ไม่มาช่องแรกไงประเด็นอะ มาช่องสองทำไมต้องตื่นเต้นมีเสียงดนตรีเพื่ออะไรเนี่ย แล้วก็ทึมถึมทึมทึมไหมโอ้โหถึมทึมไม่ทึมอะ นะโอ้โหเซ็งเลยนะ โอเคเก็บไป นะ เก็บตัว A ไปแล้วนะคุณผู้ชมมาสิบบาทโอ้ตัว Q อีกแล้วเหรอเออยี่สิบบาทเหรอได้รองเท้าด้วยคุณผู้ชมนะ แถมของแถมของแถม มา เฮ้ยกำนันโอ้โหเสียดายไม่มีวายนะคุณผู้ชม แม่แล้วก็อาจจะแตกเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมแม่ โอ้โหตัว เคไม่แตกอะเนี่ย ได้เลยอ๋อ A โอ้โห <laughs> หนึ่งจุดแปดบาท อะไรได้ตัวอักษรด้วยนะโอ้โห ถึมถึมถึม ทึมโอ้โหไม่โอ้โห แม่ ทึมทึมทึมไม่มีนะโจ้ย เสียดายนะคุณผู้ชมพูดได้คำเดียว แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคุณผู้ชมนะ ไม่เข้าเหมือนเดิมนะ <laughs> เดาได้เลยว่าไม่เข้า <laughs> ไม่มาให้หลายรอบมากแต่มันต้องเข้าสักตาแหละนะวันนี้นะ วันนี้มันต้องเข้าสักรอบแหละผมบอกเลยนะ แน่นอนนะมันต้องเข้าสักรอบแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นั่นเอง มา รอดูต่อไปนะคุณผู้ชม มาขนาดนี้แล้วนะ มันต้องเข้าสักทีแหละนะคุณผู้ชม มันเยอะเกินไปนะไม่เล่นตัวไป มา มาคุณผู้ชม และเก็บปืนไปนะคุณผู้ชมสวยงาม เออเก็บเจไปนะโอ้ในนี้ขนาดใช้วายช่วยกันสองอันนะคุณผู้ชม แม่ ยังอีกเหรอยังไม่ใช่เวลาอีกเหรอยังไม่ถึงเวลาอีกเหรอคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้ สามโมงเอ้ยไม่ใช่สามนาที ไม่ <laughs> ใช่สามโมงสามนาทีแล้วนะโอ้โหคุณผู้ชม ตายเหอะ โอ้โหกำนันขาดไปช่องนึงว่ะนะ แม่เก็บปืนไปนะโอเคสวยงาม มาต่อกันเลย โอ้โหสิบเหรอ นี่ขนาดแตกเยอะขนาดนี้ยังได้แค่บาทกว่าเองนะ ถึงเวลายังอ่ะเอ้ยถึงเวลาแล้วอ่ะคุณผู้ชมนี่ผมบอกแล้วนะ ยังไงมันก็ต้องเข้าถ้ามันมาล่อเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะมันต้องเข้านะยังไงมันต้องเข้านะคุณผู้ชมแค่ไม่รู้เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะ มาเออวายมาสวย แล้วขอช่องโอ้โหมันอยู่ห่างไกลกันไปหรือเปล่า เออนะคุณผู้ชมขอช่องสามข้างล่างหน่อย ช่องสามข้างล่างอยู่ไหน โอ้โหไม่มีเหรอเนี่ยโอ้โหจบเลยนะหมดแล้ว โอ้โห น้อง วายไม่โผล่เลยคุณผู้ชม เก้าสิบแปดบาท โอ้นะคุณผู้ชมโอ้โหทีเนี่ยถ้าเริ่มเกมมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โห ได้เยอะไปแล้วนะคุณผู้ชม มา ช่วงนี้ทำไมวายออกน้อยอย่างนี้ในฟรีเนี่ยฮะถามจริง อยากจะหลุดออกจากตำแหน่งเกมยอดเยี่ยมเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมเออเข้ามา มา มีวี่แววจะแตกอีกไหมไม่รู้ครับนะ ไปคุณผู้ชม เก็บโอ้โหเก็บสิบไปนะคุณผู้ชมเสียดายกำนันอยู่ไกลไปหน่อยวะนะเออได้ทองว่ะนะเฮ้ยขึ้นแล้วว่ะขึ้นแล้วว่ะนะคุณผู้ชม มา เขาเรียกว่าหมุน หมุนอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะหมุนสะเดาะเคราะห์นะหมุนฟรีฟรีสะเดาะเคราะห์ว่ะนะเออ ฟรีสะเดาะเคราะห์เข้าไปนะเป็นไงคุณผู้ชม <laughs> เอ้ยนะ เหนื่อยเลยนะเจออย่างนี้ บายคุณผู้ชมเอาไม่แตกก่อนวะเนี่ย มา ต่อกันเลย เก็บรองเท้าไปคุณผู้ชมจังหวะนี้นะเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางเออสวยงามแปดสิบแปดสิบกว่าบาทว่ะนะ โอ้ได้เยอะพอๆกับตอนที่เข้าฟรีเมื่อกี้เลยนะ เออสวยนะคุณผู้ชม ขึ้นแล้วว่ะขึ้นแล้วว่ะนะ เอาละเว้ยเอาละวะนะ แล้วจังหวะนี้เฮ้ยมาเลยไปนิดนึง <laughs> โอ้เสียดายนะคุณผู้ชมเอ๊ะน่าจะแตกระเบิดได้นะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้คูณห้าไปกับระเบิด โอ้เสียดายมาไม่เป็นไร ได้อะไรโอ้เก็บเจไปนะคุณผู้ชม ว้าว วายมันอยู่ไกลไปหน่อยเอ้ยได้กำนันว่ะเออไหนนะ เสียดายกำนันอยู่สูงไปนิดนึง เลยเก็บมาได้แค่ตัวเดียวนะ มา ไป โอ้โหมาสองงานอีกแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ยเก็บรองเท้าไปสวยงามครับคุณผู้ชม และเก็บเคไปนะคุณผู้ชม <laughs> เอาแบบคืนทุนเอาแบบกำไรหน่อย <laughs> ขอแบบกำไรหน่อยไม่มีเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วนะขอสูตรหน่อย อ้ายนะ สูตรอะไรเฮ้ย สูตรน้ำมูกนะไม่ใช่ โอ้ยคุณผู้ชม ไม่มีเด็กดูใช่ไหมรายการผมอะไม่น่ามีนะ เด็กเล่นสล็อตเป็นด้วยเหรอเฮ้ย ประเด็นถ้ามีเด็กอะ <laughs> เฮ้ยปืนโอ้โหสวยงามนะคุณผู้ชม มา เออเก็บปืนไปแล้วนะคุณผู้ชม ไป ไม่ถึมทึมทึมแล้วเหรอคุณผู้ชมโอ้โหอะไรเนี่ย ขออนุญาตนะ ออกเข้าใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชม มา เอาทีนะลองอีกสักตั้งนะคุณผู้ชมนะ เขาเรียกว่ายกสุดท้ายคุณผู้ชมนะยกสุดท้ายท้ายสุดมา เจอหน่อยไอ้หนู <laughs> เจอกันหน่อยกำนัน นะ กำนันจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ โอ้โห อะไรจะเกลือปานนั้นเออเข้ามา ยี่สิบเอ็ดบาท โหยสองอันนี้แล้ว เก็บเข้ามาเก็บ A เข้ามาโห เออได้ปืนได้ A มา ไป โหได้สามบาทได้คูณสามมันเนี่ย มา เออโหตะเกียง บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินตะเกียงเฮ้ย แม่ยังไม่เข้าอีกนะคุณผู้ชม อีกสักรอบหนึ่งดีนะก่อนส่งท้ายคลิปไม่ได้เหรอ สงสัยยังไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมเออเข้ามาเก็บรองเท้าเข้ามาคุณผู้ชม มา โหจะมี challenge ก่อนปิดคลิปปะเนี่ยฮะ จะไม่มีจริงเหรอ เออเข้ามาโอ้โหนะได้อยู่นะคุณผู้ชม ก่อนปิดคลิปสักหน่อยดินะแตกสักหน่อย โอ้โหไม่แตกแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้โหจบเลยนะ โอ้ยนะหมดเวลาแล้ว คุณผู้ชมโอ้โหเกลือว่ะนะวันนี้นะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะแล้วอย่าลืม add ไลน์กันเข้ามาด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description คุณผู้ชมนะ แล้วก็ลิงก์แท้เนี่ยต้องผมเป็นคน เมนเท่านั้นลิงก์จากผมเท่านั้นนะไม่ได้ลิงก์จากคนอื่นนี่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ บาย